ครับสวัสดีครับ ผมโสพลอารันลิศนะครับหรือโจนะครับตามจากทีมบ้าน SketchUp นะครับ วันนี้เราก็มาพูดถึงซีรีส์ extension ที่มีชื่อว่า Layin นะครับ เราก็มาที่ EP ที่ 8 แล้วนะฮะเป็นเครื่องมือนะฮะอธิบายเครื่องมือและวิธีการใช้เครื่องมือคือ Circle Tool นะครับ วิธีการใช้เป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนั้นเริ่มต้นเราก็เปิด SketchUp ใช่ไหมฮะ เปิด SketchUp มาก่อน อันนี้ก็เป็น scene ที่ผมตั้งเอาไว้นะก็คงยังไม่เกี่ยวอะไรหรอก เดี๋ยวเราพูดถึง Circle ก่อนนะครับ ว่ามันใช้ยังไงนะฮะ เราไปที่ Layin นะนี่หน้าตาของ Layin คือถ้ายังหาไม่เจอใช่ไหมหายไปเนี่ยเราก็คลิกขวาเห็นไหมฮะมันก็จะมี extension ขึ้นมา หรือเราไปดูที่ View และ Toolbar เห็นไหมก็จะมีรายการแล้วเราก็ไปที่เอานะครับ นี่อันนี้ก็คือ Layin ก็คลิก เห็นไหมปุ๊บไหมฮะ เอาไปหน้าที่ว่างเปล่า สามารถเพิ่มหน้าได้ครับ เพิ่มเป็น10หน้าก็ได้นะฮะ Layin พร้อมหมดนะครับ อันนี้เราก็มาพูดถึงเครื่องมือ Circle Tool เห็นไหมฮะ เครื่องมือสร้างวงกลม ก็ไม่ยากอะไรครับ ก็คลิก นะฮะ เราก็ลากมาเลย ครับ หรือเราจะทำอย่างนี้ ตั้งเส้นก่อน เนี่ย ลักษณะเส้นนะครับ เราจะใส่ fill ไหม อันนี้ก็เป็นสีแดงนะ ให้มันมี fill ด้วย ตั้ง fill เป็นสีเขียว แล้วกดเครื่องมือ Circle Tool นะครับ สามารถตั้งก่อนได้ ถ้าเราไม่ต้องการเราจะแก้ไขไหมฮะไม่เอาสีเป็นสีดำนะฮะเส้น เราจะเอาเส้นบางลงเป็น 0.5 เป็นเส้นปะลักษณะอื่น ไหมฮะสามารถทำได้ และในเครื่องมือเนี่ย นะลองคลิกขวาดูครับ ก็เหมือนกันครับ ก็เหมือนกับ Rectangular เห็นไหมฮะ เหมือนกันทุกประการเลย นี่คลิกไปก็หมุนนะฮะ ไปก็หมุนถ้าเราต้องการมุมไหนเราก็ปล่อยแค่นั้นเองนะเราไม่ต้องการเราก็ลบนะครับ หรือใช้กดปุ่ม delete ได้นะครับ แล้วก็สามารถเลื่อน เลื่อนได้ วาดสี่เหลี่ยมสักอันนึง เนี่ยฮะ นี้ เราสามารถปุ๊บแล้วเราก็ไปวางไป นะฮะใช้เหมือนกันเลยทุกประการนะฮะ เหมือนกันทุกอย่าง แล้วก็ จับจุด snap แล้วเราก็ลากไปที่แตะตรงไหน นะ กดรวมกันก็ได้มัน move มานะครับ มันลบออกอันนี้คำว่า cycle เนี่ย circle เนี่ยเครื่องมือทำโค้งเนี่ยทำวงกลมเนี่ยสามารถใส่สเกลได้ไหมใส่ขนาดนะฮะเราคลิกก่อนคลิกหนึ่งครั้ง ปุ๊บลากออกมาเห็นไหมฮะมันจะมีเส้น dimension บอก มีเส้นรัศมีบอกทีนี้เราต้องการ15กับ 0.15 ไหมฮะ แล้วกด space bar ออก นะฮะ เอามาอีกทีนะครับ คลิกแล้วก็ลากออกมา มาดูเราต้องการที่ 0.4 เห็นไหมฮะ กด enter เห็นไหมครับก็จะมา อันดู ไม่เราก็ลบนะครับ คลิก 0.03 กด enter แม้ในโปรแกรม Layin เนี่ยมันจะเตรียมเครื่องมือ ให้เราสร้างต่อ นะครับเราจะสร้างต่อนี้เราก็สร้างได้นะครับ สร้างดูตอนนี้ เราตั้งรัศมีที่ 0.08 เนี่ย สร้างไปเรื่อยๆ 0.12 นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการ เรากด space bar ออก นะครับนี่คือการใช้ง่ายได้มาก จะสร้างไปเรื่อยๆนะครับมันดีมันที่มองไม่เห็นเราให้มัน เราไม่เติม fill แล้วเราทำอีกทีหนึ่งคลิก เปลี่ยนเส้นก่อน ตั้งเส้นไป เอาเป็นเส้นธรรมดานะครับ ความหนาสัก 0.7 ไปที่ Circle คลิกนะ 0.05 นะฮะ Layin ก็จะเตรียมไปให้ทำอันที่สองแล้วไปที่ 0.08 ลากออกมาอีก แล้วก็ 0.09 แม้ถ้าเราจะเลิกใช้งานเราก็กด space bar ออก นะ มันจะสามารถทำงานได้ ลากคุมทั้งหมด ลากคุม ซ้ายขวาเหมือนกัน กดเลื่อน นะครับ คลิกขวา นะครับ จะมีเครื่องมือ นะครับ กลับด้านกับบนกับล่างนะ ไปวางข้างหน้าไปซ้อนข้างหลังอะไรประมาณนี้ ซึ่งมีเครื่องไม้เครื่องมือตรงนี้อยู่ครับสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการที่ใช้เครื่องมือ Circle Tool เราสามารถทำได้ 2 วิธีก็คือเราไปตั้งก่อน ตั้งเส้นใช่ไหมฮะ ตั้งค่าที่เส้น ต้องการ stroke สีเส้นเป็นสีอะไรเราก็ตั้งจะเติม fill ไหมใช่ไหมฮะแล้วเราก็ไปกดเครื่องมือ Circle คลิกหนึ่งครั้งลากออกมานะ ลากออกมาก็ได้ เห็นไหมฮะจะมี dimension บอกอยู่ หรือเราสามารถพิมพ์ค่าก็ได้พิมพ์ค่าเป็น 0.09 เรา spacebar ออก เราก็จะได้วงกลม ตัวนี้มาแล้ว เห็นไหมครับ หรือเราก็สามารถที่จะแก้ โอเคครับเปิด Active ก่อนนะฮะแล้วเรามาเปลี่ยนเส้น ไหมเติม fill เนี่ย เปลี่ยนสี เราสามารถทำได้ หรือเราจะเขียนเลยก่อนก็ได้ เขียนเลยก็ได้ เราค่อยมาแก้ ได้หมด นะครับ หรือเราจะตั้งก่อน แล้วก็เขียน ตั้งลักษณะเส้นก่อนแล้วก็เขียน นะครับได้หมดทุกประการในคลิปนี้ก็ สรุปในเรื่องของเครื่องมือก็คือเครื่องมือ Circle นะครับที่จะใช้วาดรูปจะใช้ในการประกอบแบบครับในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับเข้าไป ศึกษาดูใน YouTube นะครับบ้าน SketchUp นะครับ จะมีรายวิชาจะมีความรู้เกี่ยวกับ SketchUp นะครับแล้วก็ในเพจของ Facebook ก็คือ SketchUp University นะเข้าไป ศึกษารับฟังข่าวสารนะครับหากมีปัญหาอะไรก็โพสต์ถามกันครับสำหรับผู้รัก SketchUp วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ